ดีสองคือ ความรู้ ความรู้เป็นไงเหรอ ความรู้นี่สำคัญ นะ เอ่อการมาทำธุรกิจออนไลน์หรือการมาออกหน้ากล้อง เออดีจากข้างในก่อนค่ะใช่ฮะ <laughs> อ่าพี่โจดีจากข้างในอ่าดีมากเลย อ่าปูนาสาวลาวเข้าร่วมผ่านกันเชิญอ่าอ๋อคุณพี่ถาวรนะฮะยินดีมากพี่ถาวรฮะ อ่านะ เออนะ ความรู้ การจะมาสร้างความสำเร็จนะ ความรู้ก็มองไม่เห็นกันนะเออเหมือนผมออกมาออกหน้ากล้องอ่ะผมอยากประสบความสำเร็จในออกหน้ากล้องนะเห็นไหมผมก็มองไม่เห็นความรู้มันเป็นไง ใช่ไม่เห็นเป็นสิ่งที่ไม่เห็นเนาะนะมันก็เหมือนเป็นโปรแกรมหนึ่งอ่ะ เอ่อทางโค้ชครูบาอาจารย์ก็ให้เรามาทำมาออกพาดหัวยังไงนะนะออกหน้ากล้องทำไงนี่คือความรู้ความรู้เรื่องราวของการมาออกหน้ากล้องเอ่อความรู้ในเรื่องการมาสร้างตัวตน เออสำคัญ ส่วนเหล่านี้เป็นความรู้ทางนั้นเลย เออ มันต้องเรียนรู้เสาะหาเลยนะจริงไหม ความรู้อะไรอ่ะ อย่างเงี้ย ความรู้ในเรื่องของการ การตั้งเป้าหมาย เอ่อตั้งเป้าหมายความรู้เรื่องการตั้งเป้าหมายความรู้เรื่องการสร้างวินัย ความรู้เรื่องการเอาเนื้องานราคาแพงมาทำ เนี่ยแล้วมันจะเกิดถึงการลงมือทำอันนี้คือความรู้นะ กระดาษแผ่นนี้คือความรู้ อันนี้คือความรู้นะเราก็ต้องมีความรู้พวกนี้ ใช่ไหมฮะ นี่คือรากที่สองสำคัญมากฮะเออแล้วก็ต้องมีความรู้พวกนี้ด้วย อ่าอันนี้คือคือสิ่งเนี้ยที่ผมให้ท่านนี่คือความรู้นั้นเลย เออเนี้ย เออความรู้เนี่ยฮะ เห็น เห็น อันนี้ก็คือความรู้ ทำไมต้องมี S curve เออ S curve นี่เป็นความรู้องค์ความรู้ที่ เป็นสากลเลยนะ แต่ผมมาใส่คำว่าสิบปีเพราะผมรู้ว่าสิบปีมันจะมีครั้งหนึ่ง มันจะมีวิกฤตเข้ามากระทบเราอะนะขอบคุณมากพี่จุให้กุหลาบโอ้โหเยอะเลยพี่กุ จะมี วิกฤตเข้ามากระทบเราตลอดทุกๆสิบปีผมเลยเขียนเป็นกราฟ S curve ทุกสิบปีเห็นไหม เอออันนี้ก็คือความรู้ รู้เพื่ออะไรอ่ะ <laughs> ก็ช่วง วิกฤตปีหกสองฮะเออมันก็ยังไม่โตฮะ มันเริ่มถดถอยมันก็ยังไปเป็นอย่างนี้พอปีหก สาม หกสี่ หกห้ามันก็เริ่มขึ้นละ หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ ประมาณเจ็ดศูนย์มันก็จะเริ่มนิ่งละเออเริ่มนิ่งละ ทีนี้มันจะลงมันจะลงหรือมันจะไปต่อ มันอยู่ที่ว่าแบรนด์ไหนจะประคองตัวเองให้พ้นวิกฤตครั้งหน้าได้หรือเปล่าหรือว่าจะรวยแล้วเลิกก็มีนะท่านที่ไหนรวยอาจจะรวยแถวๆนี้แล้วก็เลิกเลย เออมีเยอะมีเยอะนะรวยแล้วเลิกก็มีหรือจะรวยแล้ว ถ้าเจอเจ้าของแบรนด์ที่นี่เอ่อเป็นคนดีเนาะเขาก็จะทำต่อเนื่องไปเนาะนี่สำคัญนี่ก็คงความรู้นะ สิบปีเนาะนี่สิบปี อันนี้ก็คือความรู้เนี่ย อันนี้ก็คือความรู้ อันนี้ท่านก็ต้องเป็นเนาะ คนที่คนรวยทำไมต้องเลือกความสุขเพราะว่าเกิดจากเงินเวลาสุขภาพอันนี้ก็คือความรู้ นี่คือรากความรู้ สิ่งนี้ท่านต้องมีความรู้พวกนี้สำคัญ เพราะว่าไงครับ เอ่อ อย่างเงี้ย ความรู้พวกนี้ก็ต้องมีอันนี้ก็คือความรู้ เอ่อการเป็นการจะมาเป็นเรื่องของ อิสรภาพทางการการเงิน อิสรภาพนั้นเวลาจะไปไหนก็ไปนะต้องอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ต้องเป็นนักลงทุนเป็นพวกนี้ เออต้องต้องมีอย่างนี้อย่างนี้มันจะวนลูป มันจะอยู่ในลูปของวิกฤตทั้งทีก็มาตั้งหลักใหม่รวยแล้วก็รวยแล้วก็มาจนจนแล้วก็รวยรวยรวยจนอยู่แถวเนี้ยนะเหมือนเศรษฐีที่รวยเป็นพันล้านหมดตัวเหมือนกันนะขนาดเศรษฐียังหมดตัวขายทุกอย่างที่อยู่ในบ้านนะเออขายรถขายบ้านเขาอย่างเพื่อเอามาเอาเงินมาจ่ายให้ลูกน้องเดี๋ยวลูกน้อง ลาออกหมดเลยมีเหมือนกันนะเศรษฐี ขายทุกอย่างในบ้านนะเออเคยมีข่าวไหมนี่สำคัญเนาะเอามาข้อที่สาม รากความเชื่อโอ้นี่สำคัญเลย นะ ถ้าเห็นไหม ข้อหนึ่ง ความคิดดีแล้วก็ความรู้ อย่างที่ผมเห็นเนี่ย มันเยอะมากเลยที่ผมบอกมาเรียนกับผมนี่เก้าสิบเนื้อหาอันนั้นคือความรู้เท่านั้นเลย เก้าสิบเนื้อหาอยู่ตรงนี้หมดเลย เออถ้าท่านเรียนผมนะเก้าสิบเนื้อหาอยู่นี่หมดเลย แล้วมันจะได้ตัวนี้ด้วย ได้นี้ด้วย แล้วมันจะส่งต่อถึงความเชื่อ เมื่อไหร่เรามี รากความคิด ดีแล้ว รากความรู้ที่ดีเยี่ยมแล้ว ความเชื่อมันมาเลย ความเชื่อนี่มันจะมาพร้อมกับไอ้ไอ้รากที่หนึ่งที่สองอ่ะ มันจะมาเลย ท่านจะมีความเชื่อมั่น เออเชื่อมั่นนะความรู้น้อยความเชื่อมั่นมันก็จะน้อยนะพี่จุพี่จุขอบคุณมากพี่จุให้สี่ร้อยสิบสองหัวใจ เหมือนเราถือสินค้าใดสินค้าหนึ่งอ่ะ ถ้าท่านมีความรู้น้อยอ่ะเออท่านจะบอกต่อได้ไหมมาคุยกับลูกค้าที่มีปัญหามันก็ไม่มีความมั่นใจเช่นเช่นเดียวกันเนาะจริงไหมจริง เออสำคัญความรู้เหมือนกันความรู้เรื่องเอ่อ อย่างไร อย่างเรื่องรีสอร์ทนะ จะสร้างรีสอร์ทเหมือนอาจารย์ลี่จะมีมีรีสอร์ทสักที่นึงนะอ่าของพี่จุจะให้สามร้อยสามหัวใจนะอ่าพี่ถาวรไฮเปอร์ก็ถูกใจเหมือนเราจะทำรีสอร์ทเหมือนอาจารย์ลี่อาจารย์ลี่อยู่เนาะคืออาจารย์ลี่ ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้นะ เออไม่มีความรู้เรื่องรีสอร์ทไม่มีประสบการณ์เลยจู่ๆเราจะทำรีสอร์ทเป็นไงความเชื่อมันจะน้อย นะแต่เมื่อไหร่ผ่านประสบการณ์ เออประสบการณ์ อะไรแล้วแต่เอออยู่นะมีผ่านประสบการณ์มาห้าปีสิบปีความเชื่อมันก็จะมากขึ้นละ ความเชื่อมากขึ้นจะเริ่มมีการ วางแผนเออวางแผน จะต้องรับมือยังไงเออ พี่เอ่อต่อสู้เรื่องวิกฤตข้างหน้าจะเห็นไหม จะมีความเชื่อมากกันก็เช่นเดียวกัน ผมจะโยงมาที่การออกมาหน้าอู่หน้ากล้องออกมาไลฟ์สดตอนนี้ มีความเชื่อมั่นประมาณไหน ถ้าจะสู่ความสำเร็จในเรื่องของการมาสร้างตัวตน personal branding สำคัญเนาะให้เห็นไหม การสร้าง personal branding มันมันต้องอาศัยความเชื่อมั่นเออกล้าที่จะออกมา มาพูดเพื่อจะสร้างแบรนด์ตัวเองให้ ให้ยิ่งใหญ่เนาะ มันเป็นเป็นมูลค่าเราอะอนาคตเราว่า เรารู้ว่าการสร้างตัวตนการสร้าง personal branding เนี่ยมันเป็นเรื่องการสร้างตัวตนที่ มันจะยังไม่มีค่าเท่าไหร่ในตอนนี้ นะ มันยังจะไม่มีราคาเท่าไหร่ในตอนนี้แต่ท่าน ยืนยืนนะยืนกรานนะยืนให้นานพอ ในการสร้าง อย่าล้มเลิกนะสู้ต่อไปทำต่อไปต่อเนื่องนะฮะ ปีที่สองปีที่สามปีที่สี่โอ้โหท่านเลย มูลค่ามันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะเออ ยังไม่ต้องด่วนใจร้อน ตัวนี้มันเป็นการสร้างสร้างอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลา สามถึงห้า ปี ตอนนี้เรามาสร้างสร้างไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย สร้าง personal brand เนี่ยมันเป็นการสร้างระบบนะ มันเป็นการสร้างระบบ เพราะว่าต้องใช้ถึง สามถึงห้า ปี เออว่าโอ้มันนานจัง สามถึงห้า ปีเออมันต้องใช้เวลานะ ไม่ต้องใจร้อนฮะบางท่านโอ้โหทำมาปีหนึ่งแล้วยังไม่เห็นผลเลยเออใจใจร้อนฮะต้องทำนานหน่อยฮะ สามถึงห้า ปีเพราะเรามาสร้างระบบ Personal Brand นี่คือระบบนะ มันไม่ใช่อะไรมันยังไม่มีรามันยังไม่มีราคาเหมือนซื้อเอ่อเซียนพระ เออนะเหมือนเราไปซื้อเอ่อไปบูชาพระมานะพระอะไรที่ดังๆเนาะพระเครื่องเนาะว่ามันจะมีราคามันก็ต้องผ่านกี่ปีถึงจะมีมีราคามากขึ้น เหมือนซื้อทองอ่ะเออซื้อทองก็ซื้อปุ๊บจะรีบมันไม่ได้ต้องซื้อไว้นานๆมันจะมีราคาใช่ไหม ราคาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือซื้อที่มันเหมือนขั้นซื้อที่ซื้อทองแหละ การสร้าง personal brand ก็เหมือนกันท่านลงทุน ด้วยแรงนะไม่ได้เอาเงินมาไหนมาซื้อมีแค่อะไร มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมือถือลงทุนแค่นี้นะมีลงทุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตและมือถือจริงๆก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเพราะไงท่านก็ใช้มือถืออยู่ดีใช่ไหม มือถือก็ใช้อินเทอร์เน็ตก็ใช้อยู่ ถึงไม่มี personal brand ก็ยังใช้มือถืออยู่ มีอันเดียวคือการลงแรง องแรงแล้วก็ท่านเป็นไงครับออกมาสร้างตัวตน เออเป็นการสร้าง มูลค่าตัวเองอะในอนาคตอะ เออปีนี้ยังไม่เห็นอาจจะเห็นปีหน้า นะเออสร้างไปเนาะ ก็เป็นกำลังใจทุกท่านที่เข้ามาเนาะ เพราะงั้นแล้วมันจะไม่เกิด นะ เพราะว่าตัวนี้ฮะสำคัญ เออความเชื่อนะฮะ นะมันมันต้องมีความเชื่อมั่นเนาะแบบแบบสูงอะ belief belief เนาะ belief ไม่ใช่ ไม่ใช่เชื่อคนข้างนอกนะ belief ความเชื่อเรื่องของสินค้าความเชื่อเรื่องแบรนด์ยังมีราคาน้อยยังมีสำคัญน้อยกว่าความเชื่อในตัวเอง ความเชื่อตัวเอง สำคัญมากกว่า ความเชื่อใดๆเมื่อไหร่ท่านมีความเชื่อตัวเองสูง การกระทำ ออกแรง มันจะมีพลัง